สำหรับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็นั่งหัวโต๊ะนะคะ บก.ปภช.ติดตามเรื่องของผลกระทบแล้วก็การแก้ไขปัญหาแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะคะที่ห้องประชุมหนึ่งปภ.อาคารสามชั้นห้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธานการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติหรือบก.ภปช.นะคะติดตามผลกระทบสถานการณ์และการแก้ไขปัญหาแผ่นดินไหวค่ะโดยมีท่านรองนายกนะคะท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้บริหารปภ.นะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานทั้งกรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีกรุงเทพมหานครนะคะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมกระทรวงกลาโหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงกรมประชาสัมพันธ์ของเราด้วยที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะซึ่งท่านนายกเปิดเผยค่ะว่าจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบแล้วก็มีแรงสั่นสะเทือนที่รับรู้ถึงประเทศไทยในหลายพื้นที่นะคะทำให้เกิดความเสียหายหลายพื้นที่เช่นเดียวกันโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครที่เป็นอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่เขตจตุจักรนะคะที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเกิดถล่มลงมาทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมถึงผู้สูญหายด้วยนะคะจึงมาติดตามสถานการณ์และก็ผลกระทบรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะมอบหมายให้กับกรมโยธาธิการและผังเมืองเร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้อาคารถล่มกำหนดมาตรการในการช่วยเหลือและก็กำหนด กรอบระยะเวลานะคะรายงานผลการดำเนินการไว้หนึ่งสัปดาห์ค่ะนอกจากนี้ที่ประชุมยังมีการหารือกับทุกภาคส่วนนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์จะสงบลงแล้วแต่ว่าหลายอาคารยังคงจำเป็นต้องตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงค่ะหากอาคารใดมีผู้ตรวจสอบอาคารอยู่แล้วก็ให้ดำเนินการตรวจสอบนะคะแล้วก็แจ้งผู้อยู่อาศัยเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานภายในอาคารให้ทราบถ้าหากอาคารใดต้องการได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินการเพื่อต้องการทีมวิศวกรจากกรมโยธาธิการและผังเมืองเข้าไปช่วยสำรวจก็ขอความช่วยเหลือมาได้นะคะสำหรับเรื่องของการส่งข้อความแจ้งเตือนหรือว่า เอส เอ็ม เอส เนี่ยที่มีการแจ้งรายงานมาว่ามีความล่าช้าแล้วก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะท่านนายกบอกเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะเนื่องจากว่าระบบ
อืม
Cell Broadcast เนี่ยจะสามารถใช้บริการได้ในเดือนกรกฎาคมปีนี้เป็นต้นไปก็ขอความร่วมมือจากเครือข่ายต่างๆนะคะที่มีอยู่ในตามตลาดอย่าง เอ ไอ เอส ทู ต่างๆเนี่ยให้ร่วมดำเนินการส่งข้อความไปยังประชาชนอย่างรวดเร็วรวมไปถึงขอให้กสทช.และปภ.ประสานงานร่วมกันแล้วก็หวังว่าจะมีระบบ Cell Broadcast เข้ามาแล้วก็ต้องมีการตื่นตัวนะคะแล้วก็ต้องมีการตระหนักกันอยู่เสมอแล้วก็มากขึ้นด้วยเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางกรุงเทพมหานครก็ยังคงเปิดสวนสาธารณะ ห้า แห่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนที่ยังกลับที่พักไม่ได้เนี่ยนะคะ เข้าไปอาศัยเป็นการชั่วคราว แล้วก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจตรา แล้วก็ดูแลความปลอดภัย ซึ่งรัฐบาลก็จะดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะด้านการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ซึ่งรัฐบาลจะออกมาตรการของการช่วยเหลือในระยะต่อไป ท่านนายกบอกด้วยนะคะว่าขอให้ประชาชนมั่นใจสถานการณ์ต่อจากนี้ เพราะความแรงสั่นสะเทือนของ After Shock ตอนนี้ได้ลดน้อยลงแล้ว จนเราไม่รู้สึกถึงความสั่นไหว
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่ารัฐบาลจะเยียวยาแล้วก็ดูแลผู้ได้รับผลกระทบอย่างดีที่สุด ท่านนายกบอกด้วยนะคะว่าประเทศไทยไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวบ่อย อย่างไรก็ตามรัฐบาลจะใช้ทุกสรรพกำลังเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัย และได้รับการเยียวยาได้อย่างเร็วที่สุดทางนี้ท่านก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะที่ทำงานกันอย่างหนัก แล้วก็ได้มีการเข้าไปในพื้นที่จุดเกิดเหตุ และทราบว่ามีเจ้าหน้าที่จากภาคส่วนต่างๆนะคะ ท่านบอกว่า มีทั้งอาสาสมัครมูลนิธิพร้อมจะเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะได้จัดระบบการทำงานในพื้นที่ โดยเฉพาะการระดมเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัย เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุ และการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ณจุดบัญชาการที่เกิดเหตุด้วยขณะที่ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ท่านก็บอกว่าเมื่อตอนวันศุกร์นะคะท่านได้เข้าไปที่เกิดเหตุก็พบว่ามีทีมงานที่มีความพร้อมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ตลอดจนมีนักวิชาการจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งก่อนที่จะมีการประกาศยกระดับการจัดการสถานการณ์เป็นระดับสามก็คือสาธารณภัยขนาดใหญ่นั้นท่านก็บอกว่าได้มีอาสาสมัครเนี่ยเข้าไปปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ก่อนแล้ว
ค่ะ
ท่านก็ขอแสดงความชื่นชมเป็นอย่างยิ่งซึ่งการปฏิบัติต่อจากนี้ก็อาจจะมีระยะเวลานานแล้วก็ใช้กำลังเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมากจึงจะจัดให้มีการลงทะเบียนเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับทางจุดบัญชาการณที่เกิดเหตุท่านยืนยันนะคะว่าขอยืนยันว่าทีมงานทั้งของปภ.แล้วก็จากหน่วยงานอื่นๆที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนั้นมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์รวมถึงเครื่องมือด้วยนะคะในการค้นหาและกู้ภัยนั้นเป็นไปตามมาตรฐานและจะดำเนินการโดยคำนึงถึงความปลอดภัยคู่ไปกับการวิเคราะห์โครงสร้างของน้ำหนักอาคารที่ถล่มด้วยเพื่อทีมค้นหาจะได้สามารถเข้าไปช่วยชีวิตผู้ติดค้างภายในอาคารได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ย้ำว่าตอนนี้ท่านบอกว่าดำเนินการภารกิจในการกู้ชีพและยังมีความหวังนะคะว่าจะพบผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยทั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังในทุกพื้นที่ที่ประสบภัยรวมถึงติดตามสถานการณ์แล้วก็ประสานการให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดด้วย ถ้าหากพี่น้องประชาชนนะคะได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวสามารถแจ้งได้นะคะผ่านไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่หรือโทรสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อประสานการช่วยเหลือโดยด่วนต่อไปค่ะ